ธาน brn เขาก็สงสัยสิ เมื่อเขาสงสัยเขาก็ถาม ทำไมคุณเป็นเทวดาหรือไงถามไม่ได้ สงสัยไม่ได้ ก็คุณทำตัวให้เขาสงสัย ถ้าคุณเป็นชาวบ้านธรรมดาเขาไม่คงสงเขาคงไม่สงสัย แต่นี่คุณเป็นประธานรัฐสภา รัฐมนตรีมหาดไทยรัฐมนตรีคมนาคมเป็นหัวหน้าพรรคประชาชาติ เป็นผู้ที่มุสลิมเคารพ ในชายแดนใต้ คุณกินเงินเดือน จากภาษีคนไทย ทำไมคุณไม่ช่วยแก้ปัญหาชายแดนใต้ เขาก็สงสัยเขาก็ถาม ระเบิดไม่ลงบ้านคุณตั้งห้าสิบปี ในขณะที่คนอื่นตายเป็นหมื่นศพ และคุณ มีฐานะเป็นข้าราชการ นักการเมือง นักการเมืองก็ถือเป็นข้าราชการชนิดหนึ่ง แต่คุณไม่โดนเนี่ย เขาก็สงสัย เมื่อเขาสงสัยเขาก็ถาม และคุณคิดว่ามีแต่นายไอคนเดียวเหรอที่สงสัยคุณเขาก็สงสัยกันทั่วบ้านทั่วเมือง แต่คุณเลือกที่จะไม่ตอบคุณเลือกที่จะไม่ได้ยินคุณเลือกที่จะไม่สนใจ คือที่ผมพูดอย่างนี้นะครับทุกท่านเพราะผมรู้ว่ามันส่งคนมาดู ส่งคนมา มอนิเตอร์อยู่ก็ต้องพูดกับนายวันนอร์และเครือข่ายนี่แหละ เพราะฉะนั้นคุณฟ้องผมเนี่ยถูกแล้ว ผมไม่ได้ว่าหรอก คุณต้องฟ้องผมก็เหมือนกับที่ผมก็เลือกที่จะถามคุณ คุณฟ้องผมก็แปลว่าให้เกียรติผม ผมก็ให้เกียรติคุณเพราะผมจะไม่ไปถาม ระดับล่างๆผมก็ต้องถามคุณเพราะคุณใหญ่กว่าประธาน brn น่ะ และจะต้องไปถามใครอีกอ่ะ ผมไม่เคยได้ยินข่าวว่านายสไปอิงบาซอ ที่เป็นประธาน brn ขับรถไปรับใคร เขาไปรับคุณ แสดงว่าคุณใหญ่ มันก็คงจะจริง ที่เขาถามว่าคุณวันนอร์ คุณวางแผนจะเป็นสุลต่านหรือเปล่าล่ะ เออ คุณอยากจะเป็นไหมเพราะว่าคุณมีเชื้อสายเจ้า ตาของคุณก็เป็นเจ้าเมืองรามัน สุลต่านเมืองรามัน ที่ถูกอุ้มหายไป แล้วผอ.วิรัตบอกว่าคุณจะเอาคืนคนที่อุ้มตาคุณไป เหลือไว้แต่ หลุมศพเปล่าๆก็เข้าใจได้ว่าคุณโกรธแค้น ก็เข้าใจได้ว่าคุณ มีทายาทเป็นสุลต่านคุณมีศักดิ์เป็นเจ้า คุณมีศักดิ์ศรี เข้าใจได้ เพราะฉะนั้นเมื่อนายสเปอิงบาซอ มีฐานะเป็นประธาน brn และต้องขับรถมารับคุณที่สนามบิน มาส่งคุณที่สนามบิน แสดงว่าคุณต้องเป็นที่เคารพของนายสเปอิงบาซอ เมื่อสเปอิงบาซอเป็นประธาน brn แล้วคุณเป็นใครนายวันนอ คุณเป็นใคร คุณกล้าตอบไหม แล้วที่ชาวยะลาก็สงสัยว่า คุณอยู่เบื้องหลัง การลอบปลงพระชนในหลวงรัชกาลที่เก้าที่จังหวัดยะลา โดยการวางแผนวางระเบิดเนี่ย คุณจะตอบว่าไงคุณวันนอ บวกกับบ้านคุณ ที่จังหวัดยะลาที่คุณใส่ชื่อน้องสาวเนี่ย ได้ชื่อว่าบ้านศรียะลาเขาก็พูดกันทั่วบ้านทั่วเมืองว่าบ้านใหญ่ยังกะวัง บ้านใหญ่ยังกะวัง ดูสิ บ้านก็ใหญ่ยังกะวัง ประธาน brn ก็มารับมาส่ง แล้วมุสลิมทั้งประเทศไทยมีคุณคนเดียวที่เป็นหัวหน้าพรรคการเมือง มันบ่งบอกถึงอะไรนายวันนอ มันบ่งบอกว่าคุณ ยิ่งใหญ่ บารมีล้นชายแดนใต้ คุณก็คงไม่ได้เป็นหัวหน้าพรรคการเมืองขนาดนายเด่นโตมีนา นายเด่นโตมีนา นายมุกสุไลมานก็เป็นเชื้อเจ้า ก็ยังไม่มีบารมีที่จะได้เป็นหัวหน้าพรรคการเมือง แถมตะวันออกกลาง เวลาจะบริจาคเงินให้กับมุสลิมประเทศไทย ก็ต้องผ่านคุณ ดูสิคุณบารมีขนาดไหนในวันนอ คุณใหญ่คุณมีอำนาจมีบารมีต่างชาติตะวันออกกลาง จะส่งเงินเข้าประเทศไทยต้องผ่านคุณ กษัตริย์ซัลมานบริจาคเงินมา หกเจ็ดร้อยล้านน่ะ มาสร้างศูนย์มันสกัดทำไมต้องผ่านในวันนอ เห็นไหมใหญ่ไหม เป็นเจ้าของบ้านศรียะลาที่ใหญ่มาก ไม่มีใครทำได้เป็นหัวหน้าพรรคการเมือง เป็นคนที่นายสไปอิงบาซอประธาน brn ขับรถมารับมาส่ง อืม ใหญ่ไหม คุณยอมรับเถอะคุณวันนอว่าคุณยิ่งใหญ่ คุณยอมรับเถอะคุณวันนอว่าไม่มีมุสลิมชายแดนใต้คนไหนจะยิ่งใหญ่เท่ากับคุณ เมื่อคุณยิ่งใหญ่ขนาดนี้ ใหญ่ขนาดประธาน brn ขับรถมารับมาส่ง คุณใหญ่ขนาดนี้ คุณคือใครนายวันนอ คุณคือใคร คุณตอบให้ ประชาชนเขาได้รับรู้ไหม คุณกล้าตอบไหมว่าคุณคือใคร ทำไม โจรก่อการร้ายไม่กล้าวางระเบิดบ้านคุณ ตอบมาหน่อยสิ นี่ครับ เพราะฉะนั้น เฟซต่างๆเหล่านี้ เมื่อถูกฟ้องถูกดำเนินคดี ก็ต้องฟ้องมาที่ผมวันจันทร์นี้ผมจะลงไปภาคใต้ ไปจังหวัดสงขลาไปจังหวัดนราธิวาสเผลอๆอาจจะไปเยี่ยมนายวันนอร์ที่จังหวัดยะลา คอยติดตามกันนะครับ ไปฟังคำพิพากษาที่ศาลจังหวัดนราธิวาส ก็อยากฟ้องที่นราธิวาสผมก็ไปที่นราธิวาสให้เขาเห็น นี่ครับ เพราะฉะนั้น คดีที่ สามสี่คดีที่สามสี่ห้าหก เกิดขึ้นที่จังหวัดยะลา และเกิดขึ้นที่จังหวัดนราธิวาส ถิ่นของผู้ยิ่งใหญ่ นายวันนอร์นายอารีเพ็ญ แถมด้วย ทวีสอดส่องและกมลศักดิ์ลีวามะ พรรคประชาชาติ รู้ทุกเรื่อง ยกเว้นเรื่องโจรใต้มุสลิม โจรใต้มุสลิมกล้าวางระเบิดทุกที่ ยกเว้นบ้านนายวันนอร์นายเด่นนายมุกนาย นายวันนอร์นายอารีเพ็ญนายเด่นนายมุกนายณัฐบุดิน นายกมลศักดิ์ ไม่กล้า สองเรื่องนี้สัมพันธ์กันอย่างไร สามเรื่องนี้สัมพันธ์กันอย่างไรหนึ่งนายสแปอิงบาซอประธาน brn ไปรับไปส่งนายวันนอร์ที่สนามบิน สองนายวันนอร์และสสมุสลิมชายแดนใต้ทุกคน รู้ทุกเรื่องยกเว้นเรื่องโจรใต้ เรื่อง brn สาม โจร brn กล้าวางระเบิดทุกที่แม้กระทั่งหน่วยงานราชการแต่ไม่กล้าวางบ้านนายวันนอร์นายอารีเพ็ญนายเด่นนายมุกนายณัฐบุรินทร์นายกมลศักดิ์ สามเรื่องนี้สัมพันธ์กันอย่างไรครับทุกท่าน มันมีความสัมพันธ์กันอย่างไร ตลอดสามสิบปีสี่สิบปี ทำไมสสมุสลิมไม่กล้าพูดเรื่องความรุนแรงชายแดนใต้เงียบกริบ วันนี้ทำไมนายวันนอร์ กล้าไป ร่วมแสดงความยินดีกับโรงเรียนธรรมวิทยามูลนิธิฉลองครบเจ็ดสิบเอ็ดปีโดยการสร้างห้องละหมาดสร้างมัสยิดในโรงเรียนแล้วดูการตั้งชื่อโรงเรียนครับทุกท่าน ดูการตั้งชื่อ โรงเรียนมูลนิธิธรรมะมีคำว่าธรรมะ ธรรมวิทยา โรงเรียนธรรมวิทยาฟังชื่อเนี่ยมันจะต้องเป็นการปฏิบัติธรรม ถือศีลปฏิบัติธรรม มุสลิมมีธรรมะด้วยหรือ ทำไมมาใช้ชื่อธรรมวิทยา จงใจที่จะตั้งชื่อ เพื่อให้ คนไทยตายใจใช่ไหม โรงเรียนธรรมวิทยาทำไมชื่ออื่นๆมัสยิดทุกที่ในประเทศไทยตั้งชื่อเป็นภาษาอาหรับหมดเลย ทำไม ทำไมมัสยิดทุกที่ ชื่อหมู่บ้านชื่อตำบล เปลี่ยนจากชื่อไทยเป็นภาษายาวี มัสยิดลุไลอะไรก็อ่านไม่ออก ทั้งประเทศไทยชื่อภาษายาวีแต่โรงเรียนนี้ทำไมชื่อโรงเรียนธรรมวิทยามูลนิธิ สอง ชื่อธรรมวิทยามูลนิธิไม่พอทำไมโดนจับว่าเป็นโจรเกือบทั้งโรงเรียน ตั้งแต่ผู้จัดการนายสไปอิงบาซอก็ร่วมมือกับนาย มาแซอูเซง แถมบุคลากรในโรงเรียนระดับโต๊ะครู ก็เป็นเครือข่ายโจร มีหลักฐาน ทางการปิดโรงเรียนทำไมโรงเรียนธรรมวิทยาถึงกลายเป็นโรงเรียนโจร จนต้องถูกสั่งปิดโรงเรียนทำไมไม่ตั้งชื่อเป็นภาษายาวี เวลาจะให้โรงเรียนเป็นโจรก็ตั้งชื่อให้มันคล้ายกับ ชื่อของโรงเรียนวัด เจตนาอะไร เห็นความเจ้าเล่ห์ของไอ้แขกเจ้าเล่ห์อัปรีไหมครับมันตั้งใจแต่แรกที่จะใช้โรงเรียนนี้ เป็นแหล่งบ่มเพาะเชื้อร้าย แต่เสือกตั้งชื่อว่าธรรมวิทยา เห็นไหมครับเจตนาที่จะทำลายพระพุทธศาสนา แต่ไปดูมัสยิดมันดิครับมันเคยมีไหมมัสยิดชื่อธรรมะอย่างนั้นธรรมะอย่างนี้ มีแต่ชื่อภาษายาวีทั้งนั้น แต่เวลาจะสร้างโรงเรียนโจรเนี่ยดันใช้ชื่อธรรมวิทยา เห็นไหมครับ เห็นการวางแผนไว้ล่วงหน้า นี่ครับความเจ้าเล่ห์เพทุบาย เพราะฉะนั้นจะฟ้องผมก็ฟ้องไปเถิดถ้าคุณฟ้องแล้วคุณสบายใจ ผมได้รับเกียรติอย่างยิ่งจากคนระดับหัวหน้าพรรค คนระดับประธานอดีตประธานรัฐสภาคนระดับอดีตรัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทยคนระดับอดีตรัฐมนตรีคมนาคม คนอดีตอย่างนายอารีเพ็ญก็เหมือนกันอดีตรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงศึกษาธิการ คนอย่างทวีสอดส่องเป็นถึง ผอ ดี เอส ไอ เขาเรียกอะไรนะ ตำแหน่งสูงสุดของ ดี เอส ไอ อ่าเป็นเลขาธิการพรรคประชาชาติ นายกมลศักดิ์ลีวามะฟ้องผมก็เป็นสส เห็นไหมครับ เป็นเกียรติครับที่มาฟ้องคนกระจอกคนล้มละลายอย่างผม แต่ผมไม่ฟ้องกลับแล้วครับ นักรบไทยไม่ฟัดกับหมา ไม่ใช่หมายความว่าคุณวันนอร์เป็นหมา ไม่ใช่หมายความว่าคุณอาราอารีเพนคุณกมลศักดิ์คุณทวีเป็นหมา แต่เป็นแต่เป็นวลีที่ พูดกันว่านักรบไทยไม่ฟัดกับหมา